Jack Frost coming for you. Run run 뼈까지 시리게 하는 holiday Silence. 특별한 건 나 없는데 왜 그렇게 기다렸는지 Christmas Eve.
안녕하세요ทุกคนวันนี้เรามาแกะบั้มเหมือนเดิมนะคะ เป็นบั้ม Stray Kids นะคะ Christmas EveL นะ เราสั่งมา2เวอร์เลยเวอร์ Standard แล้วก็ Limited เวอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะบั้มกันเลยนะ ส่วนนี้เป็นการ์ดคริสต์มาสแล้วก็ของแถมที่ทางร้านให้มานะคะ น่ารักมาก ได้การ์ดน้องซึงมิน แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใบไหนนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะบั้มกันก่อนนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ก่อนนะเอฟนะคะ เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะบั้มก่อนเนาะ ก่อน อันนี้เป็นน่าจะเป็นโปสนะ เมื่อกี้เราออกไปข้างนอกมาทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะบั้มต่อกันนะคะ ว้าว หล่อมาก ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ สีเขียวสวยมาก เริ่มจาก Limited เวอร์ก่อนแล้วกัน อันนี้เราพีไปตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนพฤศจิกายนเรามาดู แล้วก็จะเป็นแบบนี้ แผ่นซีดี แอบเปิดยากอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย ชานหล่อมาก พี่ชาน พี่ลีโน เราเป็นพี่เขานะ แต่เราชอบเรียกเขาว่าพี่ <laughs> โอ้ชางบิน แรปเปอร์ของวงเราค่ะ เก่งมาก ยอนจินหล่อมาก รูปนี้ยอนจินเซ็กซี่มากเลย คือ ต่อไป เป็นอุ้ยภาพดีมากๆเลย น่ารักมาก อันนี้เป็นภาพรวม โอ้ยหล่อหล่อหล่อ น้องอินน่ารักมากเลย น้องฮันก็หล่อ น้องชันก็ดี ยอนจินก็น่ารักอ๋อภาพดีมากเลยทุกคน โอ้ยน่ารักมาก น้องฮัน แก้มอ้วน <laughs> วิชอบภาพนี้มากเลย หล่อจริงๆแพ้แพ้แพ้ ต่อไป นี่น่ารักมาก
สำหรับน้องฮันก็มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด
โอ้น่ารักอะไรติดแก้ม เดี๋ยว นี่น่ารักมากเลย
น้องฮันเป็นอีกคนที่แต่งเพลงเก่งแล้วก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์ของวงด้วย
น้องลิกฟิลิก
เสียงทุ้มของน้องมีเสน่ห์มากเลย เราชอบมากเลย
น่ารักมาก <laughs> มีแต่น่ารัก โอ้ ดีมาก เดี๋ยวว่าไปน้องหลิกผมทองนี่เหมาะกับน้องมากเลย
ทุกคนเราต้องขอโทษด้วยนะ
น่ารักมาก
คือบ้านเราติดถนนน่ะ บางทีเสียงรถมันวิ่งผ่านก็แบบเสียงดัง
ซึงมิน ซึงมินก็หล่อโอ้รูปนี้ เฮ้ยรูปนี้ดีมาก ซึงมินหล่อมาก ต่อไปว้าว อุ้ยชอบอ่ะ เป็นบ้านที่แบบรูปสวยมากๆเลย ธีมคริสต์มาส โอ้หล่อมาก ต่อไปน้องอิน น้องไอเอ็นนะคะ น่ารักมากเลย รูปดีมากเลยอ่ะหล่อจังเลย หล่อมาก
น้องอินน้องเป็นมักเน่ของวงค่ะ
ต่อไป โอ้ยดีมาก นี่ น่ารักอ่ะ <laughs> เราว่าบ้านนี้คุ้มมากเลย นี่เป็นภาพรวม นี่ อันนี้เป็นภาพครบ8คน ยังไม่ได้เอาตัวนี้ออกเลย ดูว่าจะได้การ์ดใครนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราแกะแบบนี้ดีกว่า ไม่ <laughs> ให้ตัวเองเห็น เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ การ์ดใคร อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ หมดยัง ยังไม่หมด ทุกคนยังไม่หมด ฟิลิกซ์ไม่ชื่อแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว บ้านนี้สวยมากๆเลย เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย เวลาปิดจุดจุด โอเคค่ะ บ้านเขียวได้การ์ด มีชื่อ อันนี้น้องฟิลิกซ์ การ์ดน้องฟิลิกซ์กับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ อันนี้เป็น โอ้น่ารักมาก อันนี้เป็นลายมือของ น้องๆทุกคน
ภาษาเกาหลีเราอ่านไม่ออก ไม่รู้ว่าน้องเขียนอะไรไปบ้าง
อ่านได้แค่ภาษาอังกฤษ อันนี้จำได้เป็นของ ลีโนนะคะ ลีโน
ขนาดลายมือเมนตัวเองจำไม่ได้เลยทุกคน เห <laughs> มือนตัวเองมาก
น้องเขียนมาให้สเตย์ด้วย อันนี้จะเป็นรูป โอ้ยดีมากเลยทุกคนรูปนี้ น่ารักอะ ก็จะได้ สติกเกอร์ คำอวยพรแล้วก็ ตัวนี้ ได้3อย่าง ทีนี้มาดูบั้ม
Standard ver
เรามาแกะนี้ก่อน อันนี้เป็นน่าจะเป็นโปสการ์ด หล่อมากเลย ข้างหลังก็จะเป็นสีเขียว เป็นบั้มสีแดงนะ สีแดงสวยมาก
อ๋อแล้วชอบบางชานมากเลยทุกคน เป็น leader แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ของวงด้วย น้องเกิดปี 97 ค่ะ ดีโน 98 ลายของเรานะคะ น้องเป็น main dance ของวงนะคะ ชางบินลูกขวาน่ารักมาก ชางบินก็เป็นโปรดิวเซอร์ของวงเช่นกัน น้องแต่งเพลงเก่งมากๆ เฮ้ยยอนจินของพี่น่ารักมาก นี่รูปนี้เซ็กซี่ ทุกคน <laughs> อันนี้โคตรน่ารักเลย น้องฮานน่ารักมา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 ก เรียกได้ว่าคลั่งรักเลยแหละ แต่ว่าน้องแต่งเพลงก็เก่ง แรปก็โคตรดีเลย แล้วก็ร้องเพลงก็โคตรเพราะเลยเราชอบมาก เฮ้ยน้องหลิกผมทองนี่โคตรดีเลยอะ ซึงมินน้องลูกหมาของเราโคตรน่ารักเลย เราเรียกน้องตึงมิน น้องซึงม่อง น้องม่องม่อง แล้วแต่จะเรียก น้องจองอินน่ารักมาก stage name น้องชื่อ IN นะคะหรือเราส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าน้องอินน้องจองอินอย่างเงี้ย เอาจริงทุกคนเราอยากชวนทุกคนมาติ่ง Stray Kids ด้วยกันเยอะๆจริงนะ ไม่เหงาจริงทุกคนน้องปล่อยเพลงใหม่ๆมาให้ Stay ฟังเยอะมาก ถึงไม่ได้ comeback แต่ก็แบบมีปล่อยเพลงออกมาให้ฟังเรื่อยๆปล่อยมาทั้งปีเลยอะ คอนเทนต์ก็โคตรเยอะเลยก็คือเราตอนนี้ก็คือเราดองหนักมากด้วยความที่น้องทำเพลงกันเองด้วยแหละเพลงก็เลยเยอะมากมันมีช่วงหนึ่งที่เราได้ฟังเพลงใหม่ ทุกสัปดาห์เลยทุกคนแบบมันดีมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้การ์ดใครนะคะ อ๋ออยู่ลึกมาก <laughs> แบบรู้สึกว่าคลิปนี้ตัวเองพูดเยอะมากเลย <laughs> ได้ยอนจินได้ยอนจินแต่ไม่รู้ใบไหน อันนี้ได้สติกเกอร์กับ การ์ด2ใบโอเค จากอันนี้ก่อนแล้วกัน
ครบทุกเมน8ใบ
Coming for you Run run 벽까지 시리게 하는 holiday Silence 특별한 너 하나 없는데 baby 그렇게 기다렸는지 Christmas Eve.
ทุกคนครั้งแรกเลยเราเปิดได้การ์ดน้องดิก
อ๋อน้องหลีกทั้งสองเลย อ่ะรูปเดิมรูปแบบนั้น
입김이 나오고 빨개진 코 겹겹이 껴입은 옷만 덮고 뭐가 부끄러워 에이 귀다가 보록 빨개졌네.
นี่ของอลาดินนะคะ
น้องฮันแก้มป่องเชียวอยากหวีแก้มน้องอ่ะน่ารักมากเลยทุกคน ยอนจินได้การยอนจินค่ะ ยอนจิน ใครวะ พี่ลี พี่โน่ การที่ได้
Jingle all the way You got me spinning
เดี๋ยวเราจัดการ ถ่ายรีวิวให้ทางร้านก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
오늘은 특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어. 그림자들이 날 덮쳐.
Christmas song.